รายงานสถานการณ์ แม่น้ำปิงเวลานี้นะครับ ช่วง เที่ยงกว่าๆนะครับ หน้าคริสตจักรที่ 1 นะครับ สถานการณ์เวลานี้ น้ำปิงนะครับกำลังทยอยขึ้นนะครับ ระดับน้ำกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเทียบจากเมื่อเช้านะฮะ ขึ้นมาประมาณ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็น มากกว่า 30 เซนติเมตรนะฮะ นี่ก็เป็น สถานการณ์สดๆนะครับ ภาพ ล่าสุดเวลานี้นะครับ หน้าคริสตจักรที่ 1 นะครับ แล้วก็ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น นี่ก็อยู่ที่คริสตจักรที่ 1 นะครับ หน้าคริสตจักรที่ 1 ใกล้ๆสะพานนวรัตน์นะฮะ น้ำปิงตอนนี้ก็ กำลังขึ้นนะครับ Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ คริสตจักรที่ 1 g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e naˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Naˍ piˇ lawˬ k'oˆ chi mehˍ le, naˍ piˇ lawˬ chi mehˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ le. Naˍ piˇ lawˬ k'oˆ ve naˍ piˇ g'uiˬ. Chi teˇ hkui chi hk'e iˉ kaˆ taˆ la ve law mehˍ le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ aˬ laˬ hk'e teˇ piˍ taˍ le, piˍ taˍ teˇ tehˆ awˬ leuˉ taˆ la ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ hpawˇ lo iˉ kaˆ laˬ maˇ ve tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'a caweh le, hk'a caweh taˆ la maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ รายงาน maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e naˍ piˇ g'uiˬ mehˍ le, naˍ piˇ g'uiˬ. Ngaˬ biˇ paˍ k'o biˇ chehˇ a lawˬ le. Chi hk'e htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e pehˬ shaˉ lo biˇ law k'o, <coughs> pa luˆ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ le, ngaˬ pa luˆ. Hk'e k'o, mvuhˇ hawˉ teˇ taw law k'o hk'e le สวท เชียงใหม่ Ciˇ mehˍ ve kaꞈ le, รายงาน chehˇ law mehˍ le. Yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi iˉ kaˆ hk'aˬ ma taˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto ji chehˇ law le, miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. นี่ก็เป็นสถานการณ์ขณะนี้นะครับ ณ แม่น้ำปิงตรงจุด สะพานนวรัตน์นะ หน้าคริสตจักรที่ 1 นะครับ ข้างล่างสะพานนวรัตน์ไปก็จะมีการรายงานจาก เครือข่ายวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยนะครับ สวท เชียงใหม่นะครับ ก็กำลังรายงานระดับน้ำ น้ำปิงนะครับ ขณะนี้นะครับ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก นี่นะครับ ปลาดุกนะฮะ ปลาดุกออกนอกฝั่ง อยู่นี่นะครับ ปลาดุกนะฮะ ปลาดุกนี่น้ำแดงๆ มันจะออกนอกฝั่งนะครับ โอ้ ออกมาหลายตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่านะฮะ ก่อนยังไม่ถึงบ่ายโมงนะ สถานการณ์เวลานี้ก็น้ำขึ้นเรื่อยๆ นะ ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le g'aꞈ nyi laˇ ve กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ.